สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ cardio สนุกสนุกนะคะทำได้ทุกที่เลยนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ มาจ้ะมาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะเนาะ cardio สนุกสนุกนะคะทำได้ทุกที่นะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะวันละห้านาทีหกนาทีนะคะขอให้อ่ะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะ ไปค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะสนุกสนุกไปด้วยกัน มันกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ แม่กาวทำท่าละยี่สิบ ขึ้นแล้วกันนะคะเนาะแม่กาวก็ไม่ได้นับค่ะ แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะยังเลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ ท่าสามก็ย่อแต่ข้างค่ะ แม่กาวก็ทำท่าเดิมๆของแม่กาวเลยจ้ะ ทำวนไปจ้ะ ใครพอมีเวลาก็ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ วันนี้ดัมเบลส่วนตัวแม่กาวก็ยังไม่นอนจ้ะ น้องลิลลี่ น้องลิลลี่กินขนมอยู่จ้ะ นะคะ ทำวนไปนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปจ้ะ ลิลลี่มาเอาขนมลูก เอาขนมลิลลี่ ลิลลี่มาออกกำลังกายกับแม่ก็ได้มาลูกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแม่เอาให้ ไปแย่งพี่ได้แล้วก็วิ่งหนีเลยจ้ะ เอาวางไว้กับรถให้น้อง ยังไม่นอนจ้ะดัมเบลไม่เกา ทำนิดทำหน่อยไม่เกาก็หอบจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะเนาะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปจ้ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะวันละนิดวันละหน่อยจ้ะไม่เกากับวันละนิดจ้ะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ แม่กาก็จะทำวนไปจ้า ลิลลี่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย.